เฮ้ยกิฟนี่มันเพลงงานศพไม่ใช่เหรอแก บ้าเหรอหยุด สติ มันก็แค่เพลงนะ จะกลัวทำไม <laughs> กิฟหัวเราะเบาๆ เธอลากเสียงซอแผ่วเบา แต่มันขนลุกอะ โน้ตแรกที่บรรเลง มันไม่ไพเราะ ไม่เศร้า แต่มันหนาวสะท้านถึงกระดูก แก้วรีบเอามืออุดหู หยุดกิฟหยุดได้แล้ว มันไม่สนุก เราจะกลับแล้ว ไป ไปกัน ค่ะ ก็วันนี้ครูลำไยมีเรื่องเล่านะคะ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง เรียกว่าเป็นเรื่องหลอนโรงเรียนประจำแล้วกันนะคะ ก็โรงเรียนนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนประจำ หญิงล้วนนะคะ ที่สร้างขึ้นใน สมัยรัชกาลที่ ไม่บอกกันนะคะ เพราะว่าถ้าบอกเนี่ยจะทราบทันทีเลยว่าเป็นโรงเรียนอะไรนะคะ ซึ่งปัจจุบันก็ยังดำเนินกิจการอยู่นะคะ ก็อย่างนี้ค่ะ โรงเรียนเนี่ยมีทั้งประจำและไปกลับนะคะ เด็กประจำเนี่ยถ้าผู้ปกครองไม่ได้รับกลับ ก็จะแฮงเอาท์เนาะ จะอยู่กันในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ทีนี้วิถีชีวิตของนักเรียนประจำเนี่ย ก็ จะต้องมา จับกลุ่มคุยกันหากิจกรรมทำในยามว่างนะคะ ก็เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า ช่วงนั้นเป็นช่วงเย็นๆและโพลเพลเนาะ ก็จะมีนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่ง น่าจะอยู่ประมาณม.2 นะคะ นามสมมุติ ว่ากิฟนะคะ กิฟเนี่ยเป็นกุลสตรีเลยก็ว่าได้ เพราะว่าจะเล่นดนตรีไทยเนี่ยได้หลายหลายเครื่องมาก แล้วก็เล่นได้หลายเพลงนะคะ แล้วก็วันนั้นเนี่ยเขาก็ไปนั่งเล่น ซอนะคะ ให้เพื่อนฟัง สีซอให้เพื่อนฟังนะคะ แล้วก็เล่นได้หลายเพลงเนาะ ก็เพื่อนก็ให้เล่นเพลงนู้นเพลงนี้นะคะ ลาวจ้อยบ้าง ลาวครวนบ้าง ลาวเสียงเทียนก็มี เขาก็เล่นนะคะ จนมาแบบเพลงสุดท้ายนะคะ ที่เล่น แน่นอนก็คือธรณีกันแสงนะคะ ก็พอ กิฟเริ่มเล่นเพลงนี้นะคะ เพื่อนที่ได้ยินทั้งที่นั่งอยู่ด้วยใกล้ๆและไกลๆก็ต้องหันกลับมามอง เป็นตาเดียวกัน เพราะว่ามันไม่ใช่เพลงที่จะ ใช้เล่น ในงานการกุศลอะไร แต่มันเล่นในงานอวมงคล ก็คืองานศพนั่นเองนะคะ ทีนี้พอกิฟเล่นธรณีกันแสงเนี่ย เพื่อนก็พากันแบบห้ามเป็นเสียงหลงเลยนะคะ แบบเฮ้ยอย่าเล่นหยุดหยุด คือด้วยว่าบรรยากาศโรงเรียนน่ะ มันมีอาคารแบบ อายุนับร้อยปีอะค่ะ แล้วมันก็เป็นอาคารที่แบบไม่ได้เปิดให้ไป ขึ้นไปเรียนเป็นปกตินะคะ นอกจากมีกรณีพิเศษจริงๆนะคะ ทีนี้ พอตกกลางคืนเนี่ย ทุกคนก็จะรายงานตัวแล้วก็เข้านอนเป็นปกติเลยนะคะ 2 ทุ่มเนี่ยก็จะต้องอยู่บนเตียงละนะคะ ไฟส่วนใหญ่ก็จะปิดละ ทีนี้โรงนอนเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นห้องใหญ่นะคะ ก็จะแบ่งเป็นห้อง ห้องนู้นห้องนี้อะไรอย่างนี้นะคะ เด็กก็จะมานอนรวมกัน หันหัวเตียงชนกัน ปลายเตียงชนกัน แบบนี้นะคะ แล้วก็ตึกนอนเนี่ย ก็พาหันไปทางด้านข้างนะคะ ก็จะเห็นบันไดทางขึ้น นะของอีกตึกหนึ่งที่เป็นตึกต้องห้าม นะคะ ที่มีอายุนับร้อยปีเนี่ยนะคะ ซึ่งกลางดึก สงัด ในคืนนั้นเองนะคะ เวลาน่าจะประมาณหลังเที่ยงคืนมาละ ทุกคนก็หลับสนิท อยู่ๆกิ๊บก็ตื่นขึ้นมา ด้วยอะไรบางอย่างก็ไม่ทราบได้ แล้วก็รู้สึกว่าลมข้างนอกมันแรงจังเลย ก็อยากจะลงจาก เตียงนอนไปปิดหน้าต่าง นะคะ แต่ด้วยความที่หน้าต่างเนี่ยมีมุ้งลวด กันอยู่ ก็เลยสามารถทำให้มองเห็นข้างนอกเนี่ย ได้อย่างชัดเจน เพราะโรงเรียนก็ไม่มีแอร์นอนนะคะ ให้นักเรียนนอนด้วยลมธรรมชาติ เพราะโรงเรียนนั้นอยู่ติดริมแม่น้ำ ลมก็จะพัดเย็นสบาย ในจังหวะที่นอนตะแคงไปทางตึกด้านข้างนั่นเอง สายตาก็เหลือบไปเห็น บันได ของอาคารร้อยปีดังกล่าวนะคะ กิ๊บก็มองเห็นอะไรบางอย่างผ่านไปอย่างรวดเร็ว เขาก็ลุกขึ้นมานั่งเพ่ง นะคะ ในคืนที่มันเงียบสงัดเนี่ย เขาก็ได้ยินเสียงกำไลข้อเท้าตีกัน ดังกรุงกริงกรุงกริง กิ๊บมองตามร่างนั้นไปนะคะ คือ มันดึกสงัดอ่ะ มันจะเป็นร่างของใครอ่ะ ปรากฏว่า มองจากเท้าไล่ขึ้นไป จนถึงด้านบน เขาก็ตกใจ เนื่องจากว่า ร่างนั้นเนี่ย แต่งกายด้วยสบาย ตึกเป็นตึกเก่า แต่งกายด้วยสบาย แล้วด้านบนนั้น กลับไม่มีศีรษะ เท่านั้นเองค่ะ กิฟก็ขนลุกซู่ไปทั้งตัว จะร้องบอกใครก็คือเสียง มันออกมาไม่ได้ ได้แต่แบบ ขยับตัวแล้วก็นอนคุมโปงอยู่อย่างนั้นทั้งคืน นะคะ แล้วตื่นเช้ามาเนี่ย ก็ ไม่ได้ยินเสียงอะไรใดๆจากใครทั้งสิ้น เพื่อนๆก็เลยพากันมาที่เตียงของกิฟ ก็พบว่ากิฟนั้นเนี่ยนอนจับไข้ ไม่สบาย นะคะ ก็คือผิดปกติ พูดไม่ออก พูดอะไรไม่ได้ ได้แต่มองทุกคน แล้วก็คือทุกคนก็คิดว่าไม่ธรรมดาแล้วแหละ ต้องมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้น ก็เลยรีบไปรายงานครูนะคะ ครูเวรนะคะ ให้มาพาเพื่อนไปหาหมอ จนอาการทุเลาลง คือสัก 2-3 วันเนี่ย เขาก็ยังช็อกอยู่เนาะ ยังไม่กล้าเล่าอะไรให้ใครฟัง หลังจากนั้นน่าจะเป็นอาทิตย์เลยล่ะ ก็ถึงแบบ พอคลายความกลัวลงแล้วเนี่ย ก็เลยเล่าให้เพื่อนๆฟัง นะคะ เพื่อนๆก็เลยถือว่าเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์กันเลย นะคะ ว่า ไม่ควรที่จะไปทำอะไร สุ่มสี่สุ่มห้าหรือว่าคึกคะนองนะคะ ไปเล่นเพลง ในสิ่งที่มันไม่สมควรจะทำอย่างเงี้ยเป็นต้นมันไม่มีจุดมุ่งหมายที่จะไปเล่นเพลงธรณีกันแสง ในช่วงเวลาปกติ นะคะ ทีนี้พี่รุ่นพี่นะคะ ก็เลยเล่าเรื่องเนี้ยต่อๆกันมานะคะ เป็นอุทาหรณ์แก่เด็กประจำ ก็เลยไม่มีใครกล้าทำอะไรพฤติกรรมที่เสี่ยงอะไรคะ เสี่ยงขนหัวลุก นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะคะ จริงๆเป็นเรื่องที่ เป็นเพื่อนของน้องสาวของครูลำไยนี่แหละค่ะ นะ ก็มาเล่าให้กันฟังนะคะ ค่ะ ต่อมาเราก็มาทำความรู้จักกับเพลงธรณีกันแสงกันนะคะ อันนี้ดร.ก็ได้มาจาก ของอาจารย์พูนพิษอมตยกุลนะคะ ก็คือท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า ในกระบวนการเพลงไทยนะคะ เราก็จะรู้จักเพลงหลายเพลงเลย ไม่ว่าจะเป็นลาวดวงเดือน ลาวเจริญศรี เขมรไซโยกนะคะ เป็นเพลงสามเพลงเอกนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีเพลงเศร้าอีกเพลงหนึ่งนะคะ ก็คือธรณีกันแสงนะคะ ธรณีกันแสงนั้นถ้าจะเขียนให้ถูกต้องเขียนด้วยกอไก่ไม้หันอากาศนอหนูนะคะ ไม่ใช่กอไก่รอหันนะคะ เพราะว่าคำว่ากันแสงกอไก่ไม้หันอากาศนอหนูเนี่ย ความหมายเดิมจะแปลว่าผ้าเช็ดหน้านะคะ แล้วต่อมาก็ แปลงมาว่าการร้องไห้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเขียนด้วยกอไก่รอหัน แล้วก็สระแอสอเสืององู กันแสงแบบนั้นจะไม่มีความหมายในพจนานุกรมนะคะ ซึ่งเพลงธรณีกันแสงนั้นเนี่ย ถ้าแปลจากหลังมาหน้าก็คือเป็นเหตุว่า เป็นการร้องไห้ของพระแม่ธรณีนะคะ คำถามก็มีว่าทำไมพระแม่ธรณีถึงจะต้องร้องไห้ด้วยล่ะนะคะ ผู้เขียนนะคะ อาจารย์ภูมิทิพย์อมาตยกุลเนี่ยนะคะ สมัยนั้นท่านก็เป็นนักเรียนชั้นมัธยม นะคะ วันหนึ่งท่านก็ได้ฟังวิทยุกรมโฆษณาการนะคะ ซึ่งปัจจุบันคือกรมประชาสัมพันธ์นะคะ ก็ได้บรรเลงเพลงไทยสากล นะคะ ของครูเอื้อสุนทรสนาน นะคะ และคุณมันธนาโมรากุล ก็ขับร้องนะคะ ที่มีเนื้อร้องว่า พลัดพรากจากคู่อยู่คนเดียว เปล่าเปลี่ยวฤทัยรอน ยกกรวอนไหว้ฤทัยถอน อ้อนวอนพระธรณี ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้นะคะ ทีนี้พอเมื่อขับร้องไปได้สักครึ่งเพลงนะคะ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเหมาวดี พระราชธิดาในรัชกาลที่ 5 และเจ้าจอมมารดาเหมนะคะ ก็รับสั่งขึ้นมาว่า เอ๊ะ ฟังซิ นี่มันเพลงธรณีร้องไห้ชัดๆนะ ผู้เขียนได้ยินเสด็จรับสั่งดังนั้น ก็ทูลขัดขึ้นมาว่า เพลงนี้ไม่ได้ชื่อธรณีร้องไห้ แต่ชื่อว่าธรณีกันแสงต่างหาก เพราะวิทยุเขาประกาศอย่างนั้นเมื่อสักครู่นี้เอง พอพูดจบก็ถูกเสด็จกริ้วทันทีว่า ไปเรียนภาษาวิบัติที่ไหนมาเนี่ย นางธรณีไม่ได้เป็นเจ้าสักหน่อย แค่ร้องไห้ก็พอแล้ว ไม่ต้องถึงกับกันแสงหรอก ผู้เขียนได้ฟังท่านรับสั่ง อย่างนั้นแล้วก็รู้สึกงง แล้วก็ตกใจที่โดนกริ้วนะคะ เพราะผู้เขียนไม่ได้พูดผิดสักหน่อย วิทยุกรมโฆษณาการเขาก็ประกาศออกมาอย่างโจ่งแจ้ง เมื่อทอดพระเนตรเห็นสีหน้างงๆ แกมตกใจก็ลดพระสุรเสียงลง อธิบายประทานว่า นางธรณีน่ะเป็นใครก็ไม่รู้ ไม่ใช่คน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่ยักษ์ ไม่รู้ว่าเป็นเทวดาหรือเปล่า แต่ว่าอยู่ใต้ดิน มีหน้าที่รักษาแผ่นดินที่เราอยู่นี้ เวลาคนเขาทำบุญ กรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศล น้ำที่เทลงบนดินนั้นก็จะไปซึมอยู่ในมวยผม ของนางธรณี เรียกว่าเป็นการรับฝากหลักฐานของการทำบุญเอาไว้อยู่บนหัวของตัวนั่นเอง ได้ฟังเสด็จทรงอธิบายแล้วผู้เขียนก็เข้าใจดี มันก็จะมีอยู่ตอนหนึ่งนะคะในพระเวสสันดรนะคะ เป็นตอนที่พระเวสสันดรเนี่ยยกกันหาชาลี โอรสและธิดานะคะ ให้กับตาเฒ่าชูชก นะคะ ถ้าใครศึกษาเรื่องนี้มาก็น่าจะพอเคยได้ยินนะคะ ทีนี้พอกรวดน้ำ หลังทักษิโณทกเนี่ย พอน้ำตกลงบนแผ่นดิน นะ พระนางธรณีเนี่ยก็รับน้ำแล้วก็เกิดอาการดุจดังว่าอก ของพระนางเนี่ยนะคะจะแตก นะคะจะแตกแยกเป็นเสียงๆนะคะ กระจายอยู่รอนๆ ด้วยว่าสงสารพระเวสสันดรนะคะ ที่จะต้องตัดพระทัยในยกโอรสและธิดานะคะ ผู้เป็นที่รักยิ่งให้แก่ชูชก นะคะ เนื่องว่าต้องทำบารมีนะคะ ในชาตินั้น ก็ทำให้ พระนางธรณีเนี่ยต้องร้องไห้กันแสงนะคะ เพลงนี้ก็เลยถูกแต่งขึ้นมาเพื่อแสดงอารมณ์โศกเศร้านะคะ ก็เลยให้ชื่อว่าธรณีร้องไห้ด้วยประการฉะนี้นะคะ เจ้าพระยาพระคลังวงเล็บหง เรียกนางธรณีมิได้ใช้ราชาศัพท์ ชื่อและการกระทำของนางแต่อย่างใด ต่อมานะคะ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระประมานุชิตชิโนรส ทรงพระนิพนธ์ในปฐม สมโพธิกถา เล่าความตอนพระยามารและพวกมาก่อกวนสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นางพระธรณีก็ขึ้นมา บิดมวยผม นะคะ เกิดเป็นน้ำ ไหลมา ถาโถมทางโถมเข้ามาพัดพามารร้ายทั้งหลายเนี่ยนะคะ แตกกระจาย กระสานสั้นเซนไปทุกทิศทุกทางนะคะ ไปจนหมดสิ้นเลยนะคะ เรียกว่าเหมือนจมน้ำแล้วกัน แล้วก็ถูกกระแสน้ำเนี่ย จากมวยผมพระแม่ธรณีเนี่ย โอ้โห พัดพาไปนะคะ ก็ไม่ได้ใช้ราชาศัพท์แต่อย่างใด แสดงว่ากวีใหญ่ของไทยเราก็มีความรู้สึกว่าแม่พระธรณีไม่ได้เป็นเจ้า จึงไม่ได้ใช้ราชาศัพท์ว่ากันแสง นะคะ ดังนั้นที่เสด็จพระองค์เหมรับสั่งว่า พระธรณีกันแสงนั้น เป็นภาษาไทยที่ผิด ผู้เขียนก็ออกจะเห็นสมจริงด้วยตามรับสั่งนั้น เมื่อได้ปรึกษาเรื่องเพลงธรณีกันแสงนี้ กับอาจารย์มนตรีตราโมท ท่านก็กรุณาเล่าให้ฟังว่า เพลงนี้คนสมัยใหม่มาแต่งชื่อกันเองต่างหาก ของเดิมเขาชื่อธรณีร้องไห้ธรรมดานี่แหละ ของเก่าเป็นเพลงสองชั้น และมีชั้นเดียวอยู่ครบเป็นชุดแล้ว ใช้บรรเลงกันมาตั้งแต่สมัยครั้งกรุงศรีอยุธยา คนโบราณก็เรียกธรณีร้องไห้ ต่อมาเจ้าคุณประสานดุริยศัพท์ วงเล็บแปลกประสานศัพท์ นะคะ ขออภัย ได้แต่งขึ้นจากสองชั้นของเดิม ขึ้นมาเป็นสามชั้น เดิมก็เรียกธรณีร้องไห้ สามชั้นเป็นเถาก็เรียกธรณีร้องไห้เถา แล้วทำไมไม่รู้คนสมัยใหม่จึงได้มาแต่งชื่อว่าเป็น ธรณีกันแสง นะ บางทีก็ดอกเป็นพสุธากันแสงเข้าไปอีก ก็เลยยุ่งกันใหญ่ คำว่าร้องไห้นั้นอาจจะไม่เพราะ สำหรับคนสมัยใหม่กระมัง จึงเปลี่ยนเป็นกันแสงแทน ครั้นเรียกบ่อยๆเข้า ชื่อเดิมว่าธรณีร้องไห้ก็เลยเลือนลางไป นะคะ ก็เลยเรียกกันผิดๆ สืบต่อมาจนบัดนี้นะคะ เพลงธรณีร้องไห้สองชั้นนั้นเพราะจริงๆ และให้อารมณ์เศร้าได้ชัดมาก ขนาดฝรั่งมังค่าที่ไม่รู้จักเพลงไทย ฟังแล้วยังรู้สึกอารมณ์เศร้า นะแฝงอยู่ในเพลงนั้น แต่แปลกใจว่าพอยืดออกมาเป็นสามชั้นแล้ว ทางสำหรับบรรเลงเนี่ยกลับขาดความเศร้าลงไปมากเลยนะ โดยเฉพาะถ้าเล่นด้วยวงปี่พาทย์ไม้แข็งแล้ว รวดเร็วราวกับวิ่งทีเดียว ความโศกเศร้าก็เลยหายไปเกือบหมด ส่วนชั้นเดียวนั้นกลายเป็นเพลงเร็วไปเลย สำหรับทางการขับร้องนั้น ท่วงทำนองสามชั้นและสองชั้นยังมีความเศร้าอยู่ในตัวมากทีเดียว เพลงธรณีกันแสงแถวนี้ไม่ค่อยนิยมเล่นกันเท่าใดนักนะคะ เคยฟังวงดนตรีปี่พาทย์ไม้แข็งของนายบุญเลิศนาถพินิจ พระเอกลิเกเงินล้านบรรเลงและขับร้อง เมื่องานไหว้ครูณวัดพระพิเรนทร์ เมื่อปีพุทธศักราช 2522 นี้หนหนึ่ง ใช้เนื้อร้องจากพระราชนิพนธ์เรื่องอิเหนา คนที่ร้องเพลงธรณีร้องไห้ เขาได้เพราะมาก เห็นจะมีคุณครูประชิด ขำประเสริฐ แห่งโรงเรียนวัดราชาธิวาส ท่านผู้นี้ก็ร้องเพลงได้แม่นยำ เสียงไม่ตก ชัดถ้อยชัดคำดีจริงๆ ลีลาการขับร้องของท่านใช้ยึดถือเป็นหลักได้คุณครูประชิดเป็นศิษย์ของครูทองต่อ วงเล็บ เรือเอกองค์การกลีบชื่น ตั้งแต่ครูทอง ขออภัยค่ะ ตั้งแต่ครูทองต่อสิ้นบุญไปแล้ว ดูเหมือนคุณครูประชิดจะร้องเพลงน้อยลงมาก จึงต้องเขียนเชียร์กันไว้เพื่อเด็กรุ่นหลังจะได้อยากฟัง และขอให้ท่านร้องอีกบ่อยๆ ก่อนจบก็ขอวกกลับมาหานางพระธรณีอีกนิด เพื่อให้เรื่องครบถ้วนว่า นางพระธรณีนั้น ผิวคล้ำ หน้าสวยรูปไข่ ผิวสีเขียวชอุ่มเหมือนกลุ่มเมฆ ตาสีน้ำเงินคงเหมือนฝรั่งนะ เอวเล็ก ร่างอ่อนแอน อกใหญ่และสะโพกผาย ลำขาโตตึง แขนอ่อนเหมือนงวงช้าง นิ้วเหมือนเล่มเทียนที่ฟั่นกลมกลึง ได้สัดส่วน สรุปแล้วสวยมาก ข้อความนี้คุณสอพลายน้อย เขียนไว้ในหนังสือเกี่ยวกับเรื่องเทวดาต่างๆ ถ้าใครสักคนมีรูปร่างหน้าตาสวยอย่างแม่พระธรณีมานั่งบีบมวยผม ร้องไห้ออกมาเป็นเพลง ธรณีร้องไห้ คนดูคนฟังก็เห็นท่าจะเคลิบเคลิ้มอย่างไม่ต้องสงสัยเลย เขียนไว้นะวันที่ 22 ธันวาคม 2522 การเผยแพร่ บทความชิ้นนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสถานีดนตรีไทย Thai Music Station นะคะ ที่เผยแพร่ไว้ใน Facebook เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม ปี 2024 ก็คือปีที่แล้วนะคะ 2567 นะคะ ก็ขอขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องธรรมะครูลำไยด้วย สำหรับวันนี้นะคะ บุญรักษาธรรมคุ้มครองค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน